ส่วนชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะได้ร่วมมือกับชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยพื้นที่เขตภาคกลางของสปป.ลาวจัดประชุมหารือค่ะแนวทางการป้องกันและปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายชายแดนไทยลาวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมมีพลตรีนรธิป โพยนอกผู้บัญชาการกองกำลังสุรศักดิ์มนตรีหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนไทยลาวภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเป็นประธานฝ่ายไทยพร้อมด้วยพลจัตวากูดพรมมาหัวหน้าทหารกองบัญชาการทหารแขวงไซยบุรีหัวหน้าชุดประสานงานประจำพื้นที่ชายแดนลาวไทยสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวเป็นประธานฝ่ายลาวเพื่อหารือแนวทางการป้องกันปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายตามแนวชายแดนไทยลาวและสกัดกั้นความเคลื่อนไหวของขบวนการค้ายาเสพติดข้ามชาติภายใต้อธิปไตยของแต่ละฝ่ายถือเป็นโอกาสอันดีนะคะในการแสดงถึงความร่วมมือกันของทั้งสองประเทศเพื่อเป็นการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดตามลำแม่น้ำโขงที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆและเพื่อทำให้ชายแดนไทยลาวเป็นชายแดนแห่งมิตรภาพสันติภาพและการร่วมมืออย่างแท้จริงซึ่งจะส่งผลให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดตามชายแดนไทยลาวบรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์แล้วก็เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีของทั้งสองประเทศที่จะร่วมกันขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหายาเสพติดในอนาคตต่อไปด้วย